สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม SHISHIGAMI นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะครับผมที่ map ที่มีชื่อว่า Blade Ball นะครับผม จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับผม ก็จะมาเลือก โหมด โหวตกันนะครับว่าเราจะเล่นโหมดไหน ผมได้เลือกโหวตไปที่โหมดคลาสสิกนะครับผม รออีก 5 วินาทีนะครับก็จะเข้าสู่เกมไปที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มเกมแล้วตอนนี้ โอ้ย ผมช้าเกินไป ผมช้าเกินไป โอ้โห ได้สุ่มได้ดาบอะไรกันครับเนี่ย เอามาติดตั้งหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ก็เริ่มไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมเสียวมากเลยนะตอนนี้ เก็บไป1คิวนะครับตอนนี้ เสียวมากเลยตอนนี้ ไม่ทันนะครับผม ก็มาเริ่มกันไปที่เรียบร้อยแล้ว เราจะยืนอยู่เฉยๆก่อนละกัน เราจะยืนอยู่เฉยๆครับ ตอนนี้บอลยังไม่มาล็อกเป้าถึงตัวเราทีนะครับผม ผมเล่นได้ไม่นานเองเล่นได้วันนี้นี่แหละฝึกเล่นไปไม่กี่ตา ก็มาอัดคลิปแล้ว ตอนนี้เรายืนรอนะครับนะมาเล็งที่เราละ บอลมาเล็งที่เราแล้วนะครับตอนนี้ เก็บไปได้อีกหนึ่งคิว โอ้ไม่ทันนะครับผม ก็น่าเสียดายนะครับเราก็ไม่ทัน บล็อกไม่ทันก็แปลว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม ผมขอไปฝึกเล่นมากกว่านี้นะครับผมบ๊ายบาย